สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะปีกแข็งนะครับ วันนี้อยู่กับมินนี่นะครับ เราจะมาทำอะไรกันครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำโพรงเทียมครับ โดยใช้ โอเอซิส
แล้วเหตุผลว่าทำไมถึงต้องทำโพรงเทียมครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
ก็ ถ้าเกิดสมมุติเราเปิดโพรงดักแด้ออกมาแล้วเนี่ยฮะบางทีเราต้องทำโพรงเทียมเพราะว่าบางทีเนี่ยในโพรงดักแด้เดิมเนี่ยมันอาจจะแบบมีเศษดินร่วงลงไปอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเราอาจจะแบบเปิดโพรงแล้วโพรงมันพังคือเอาใช้ต่อก็คงไม่ดีอย่างเงี้ยครับ บางทีอาจจะมีไรด้วยมีพวกไส้เดือนฝอยอย่างเงี้ยก็คืออันตรายทำใหม่ดีกว่า
ครับผม โอเค งั้นทำครับ
ก็อันนี้คือเป็นกระเปาะดักแด้ด้วงคีมสีว่านะครับ ก็คือถ้าเราเปิดมาเจอดักแด้แล้วเนี่ยก็ เอาทำโพรงเทียมเลย
เปิดเจอดักแด้แบบไหนครับ โชว์ให้กล้องดูหน่อย
ขอหน่อย ก็ ลองกะดูก่อน ล้างล้างล้าง จุ่มไว้ด้วย
จุ่มไว้
จุ่มทิ้งไว้ก็ได้
ให้มันซับน้ำเข้ามาด้วย
ใช่ให้มันซับน้ำเข้าไป จริงประมาณนี้ก็ได้พอแล้วแหละ แล้วก็ พออย่างนี้ปุ๊บเราก็พยายามสะบัดน้ำออกหน่อย หรือไม่เอาทิชชู่มาซับก็ได้ให้มันไม่ชื้นเกินไป
ครับ
อ่ะ แล้วก็โอเคอย่างนี้ปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาดักแด้ใส่ได้เลย นี่อย่างนี้
โอ้
ก็เป็นอันเสร็จ เสร็จแล้วก็ เวลาเก็บก็เก็บใส่กล่องก็ได้ครับ กล่องอย่างนี้ ก็คือให้ในกล่องก็คือให้มีความชื้นอยู่ด้วย หาฝาปิด ก็คือกะประมาณกะรูอากาศเอาว่า ไม่ให้รูอากาศเยอะเกินไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโอเอซิสเราจะแห้งเร็ว
ให้เราฉีดน้ำเพิ่มเลย
ได้ฉีดน้ำเพิ่มก็ได้ครับ ก็คือเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยก็คือต้องคอยดูเรื่องความชื้นตลอดเวลาไม่ให้แห้งไปไม่ให้แฉะไป เพราะว่า ถ้าเกิดแห้งไปแฉะไปเนี่ยบางทีออกมาไม่สมบูรณ์ออกมาพิการแน่ โอเคก็จบแล้วครับกับการทำโพรงเทียม
ครับจบครับ เดี๋ยวเราไป ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารของพวกเราต่อได้ที่ www.facebook.com/thailandsbeetlebreederclub ครับ